สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ My Hero Academia ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาที่ My Hero Academia นะครับ และแน่นอนแหละว่าเราจะมาพูดถึงส่วนสูงตัวละครในเรื่องนี้นะครับ ที่มีการเปิดเผยไว้ในช่วงเริ่มแรก ๆ เลยนะครับของ My Hero Academia หากใครนะครับไม่รู้นะครับก็สามารถรับชมได้เลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าแต่ละคนก็จะมีส่วนสูงที่แตกต่างกันไป บางคนก็เตี้ยซะเหลือเกินนะครับ บางคนก็โอ้โหทำไมสูงขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมส่วนสูงของพวกเขาดีกว่า หากใครไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปรับชมคลิปนี้กันเลย เรามาเริ่มต้นคนที่เตี้ยที่สุดในห้องเลยนะครับ อย่างมิเนตะมิโนรุ เด็กหนุ่มสุดหื่นนะครับที่มีอัตลักษณ์ก็คือลูกบอลเหนียวหนึบเหมือนองุ่น โดยเขามีส่วนสูงเพียงแค่ 108 เซนติเมตรก็เรียกได้ว่านะฮะส่วนสูงของพี่แกเนี่ยเตี้ยกว่าเด็กป .1 ซะอีก และเราก็มาต่อที่คนที่ 2 กันต่อเลยสำหรับคนที่มีส่วนสูงเป็นอันดับที่2นะครับสำหรับหญิงมนุษย์กบอย่างอาซุยซึยุหญิงสาวผมเขียวผู้มีอัตลักษณ์เป็นกบ โดยเธอนะครับก็พกพาส่วนสูงมาแบบกระทัดรัดเลยก็คือส่วนสูงอยู่แค่ 150 เซนติเมตรเท่านั้น และเรานะครับก็มาต่อที่คนที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับหญิงสาวมนุษย์ล่องหนของเรานั่นเองนะครับอย่างฮางาคุเระโทรุนะครับซึ่งเธอพกพาส่วนสูงมาอยู่ที่ 152 เซนติเมตรแต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับเขาไปรู้ส่วนสูงของเธอได้ยังไงนะครับสำหรับอัตลักษณ์ของเธอนะครับก็ตามที่เราเห็นเลยนะครับอัตลักษณ์ของเธอก็คือการล่องหนนั่นเองนะครับเธอสามารถล่องหนได้ตลอดเวลาเลยล่ะและเรานะครับก็มาต่อที่คนที่ 4 ก็ยังอยู่ที่หญิงสาวนะครับอย่างจิโร่เคียวกะสาวสายร็อกที่มีอัตลักษณ์ก็คือสายหูฟังนะครับโดยเธอเนี่ยสามารถฟังทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับแล้วก็มีทักษะการฟังที่ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย โดยเธอนะครับก็พกพาส่วนสูงมาที่ 154 เซนติเมตรและเราก็มาต่อที่คนที่ 5 นะครับอย่างอุรารากานะครับโดยเธอก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 156 เซนติเมตรโดยเธอนะครับก็เป็นผู้ใช้อัตลักษณ์ก็คือควบคุมแรงโน้มถ่วงนะครับโดยเธออยากเป็นฮีโร่เพราะต้องการนำเงินมาช่วยเหลือพ่อแม่ของเธอนะครับซึ่งเธอเนี่ยสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ จึงสามารถทำให้เธอนะครับเมื่อสัมผัสสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นนะฮะก็จะไร้แรงโน้มถ่วงในทันที และก็มาต่อที่คนที่ 6 อย่างโทโคยามิที่พกพาส่วนสูงมาที่ 158 เซนติเมตรโดยเขานะครับเป็นนักเรียนที่มีอวัยวะส่วนหัวนะครับเหมือนกับอีกา ซึ่งเขานะครับก็มีอัตลักษณ์นะครับที่สามารถดึงสัตว์ที่ชื่อว่า Dark Shadow มาได้ และจะแข็งแกร่งสุดๆเลยเมื่ออยู่ในที่มืด แต่ถ้าหากเขานะครับแข็งแกร่งมากเกินไป เขาก็จะไม่สามารถควบคุมนะครับในตัวของ Dark Shadow ที่แข็งแกร่งได้เลย และก็มาต่อที่คนที่ 7 อย่างมีนะที่เธอพกพาส่วนสูงมาที่ 159 เซนติเมตรโดยเธอนะครับก็เป็นหญิงสาวนะครับที่ตัวสีชมพูไปหมดเลย อัตลักษณ์ของเธอนะครับก็คือสามารถสร้างกรดออกมาจากร่างกายได้เพื่อใช้ในการโจมตีและใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้ด้วยเช่นกัน โดยเธอนะครับสามารถควบคุมความเข้มข้นของกรดได้ด้วยนะครับซึ่งนิสัยของเธอนะครับก็จะดูเป็นคนขี้เล่นแล้วก็รักสนุกนะครับเหมือนเด็กๆ แต่ก็จะมีความน่ารักเป็นธรรมชาติมากๆด้วย แล้วก็มาต่อที่คนที่8พระเอกของเรื่องนะครับอย่างมิโดริยะอิซึคุนะครับซึ่งเขาก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 166 เซนติเมตรก็ถือว่าไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับโดยเขานะครับตอนเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็เป็นคนนะครับที่ไร้อัตลักษณ์นะครับแต่ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากออไมจนทำให้เขานะครับเป็นผู้สืบทอด One for All ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีพัฒนาการที่สูงมากๆเลย อีกทั้งการต่อสู้นะครับแล้วก็พลังของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันก้าวกระโดดมากๆ พวกเราก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์แหละครับว่าสักวันหนึ่งนะครับมิโดริยะเขาจะสามารถกลายเป็นฮีโร่สุดแข็งแกร่งเต็มตัวเหมือนกับไอดอลของเขาอย่างออไมได้หรือไม่และก็มาต่อที่คนที่ 9สำหรับหนุ่มสายฟ้าของเราอย่างคามินาริเดนกินะครับโดยเขานะครับเป็นผู้ใช้อัตลักษณ์ที่สามารถใช้สายฟ้ากระแสไฟสถิตออกจากร่างกายได้ แต่ว่าเขานะครับในช่วงแรกๆเนี่ยไม่สามารถควบคุมทิศทางของกระแสไฟฟ้าได้เลย หากใช้กระแสไฟฟ้ามากไปแล้วก็นะครับไฟฟ้าจะลัดวงจรและเขานะครับก็จะกลายเป็นคนอ่องๆนะครับไปช่วงสักพักหนึ่งโดยเขาก็จะพกพาส่วนสูงมาที่ 168 เซนติเมตรมาต่อที่คนที่ 10นะครับก็จะสูงเท่าเดนกิเลยนะครับที่ 168 เซนติเมตรอย่างอาโอยามะยูงะนะครับโดยเขาเนี่ยก็จะพกพาส่วนสูงมาที่ 168 เซนติเมตรโดยอัตลักษณ์ของเขานะครับก็คืออัตลักษณ์ก็คือเลเซอร์นะครับโดยเขาสามารถยิงเลเซอร์ออกจากสะดือตัวเองได้ และสามารถใช้ทั้งการโจมตีแล้วก็เคลื่อนไหว แต่ถ้าหากปล่อยมากเกินไปแล้วก็จะทำให้เขานะครับปวดท้องหรือบางทีนะครับก็ขี้แตกด้วยล่ะมาต่อที่คนที่ 11 อย่างโอจิโร่มาชิราโอะนะครับซึ่งเขาก็จะพกพาส่วนสูงมาที่ 169 เซนติเมตรซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีอัตลักษณ์หางนะครับโดยหางของเขามีความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆ คือหางมันจะแข็งแกร่งนะครับราวกับว่าเป็นมือที่ 3 ของเขาเลย แต่ว่าเขานะครับก็จะใช้หางนี่นะครับในการเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่หรือใช้ในการโจมตี จึงทำให้เขานะครับก็จะมีความคล่องแคล่วที่สูงมากๆเลยเวลาต่อสู้ มาต่อที่คนที่ 12 นะครับอย่างคิริชิมะเอจิโร่นะครับโดยเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วนะครับของบาคุโก ซึ่งเขานะครับก็มีอัตลักษณ์ที่ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่งราวกับเกราะนะครับซึ่งเขาก็สามารถใช้ในการโจมตี หรือว่าป้องกันก็ได้เลยนะครับโดยเขาก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรก็ถือว่ามาตรฐานชายไทยเลยแหละครับ ซึ่งเขานะครับก็จะมีผมสีแดงเพลิงนะครับแล้วก็มีความสามารถทางด้านการโจมตีนะครับที่เรียกได้ว่าโคตรจะแข็งแกร่งเลยและมาต่อที่คนที่ 13สำหรับเด็กหนุ่มหัวร้อนของเราอย่างบาคุโกคัตสึกินะครับซึ่งบาคุโกก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 172 เซนติเมตรซึ่งเขานะครับก็เคยเป็นเพื่อนนะครับจริงๆปัจจุบันก็เพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าก็เคยแบบว่าสนิทนะครับกับมิโดริยะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบมิโดริยะสักเท่าไหร่ โดยเขานะครับมีอัตลักษณ์ก็คือการระเบิดนะครับโดยเขาสามารถเปลี่ยนเหงื่อของตัวเองให้มีฤทธิ์นะครับเหมือนกับไนโตรกลายเป็นระเบิดได้ ซึ่งเขานะครับก็จะมีความสามารถระดับสูง แล้วก็เป็นตัวท็อปของห้องเลยนะครับโดยเขามักจะได้ที่ 1 เสมอเลยนะครับในห้องไม่ว่าจะเป็นการสอบนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือเขานะครับเป็นคนที่หัวร้อนง่ายไปหน่อย และก็มาต่อที่คนที่ 14สำหรับหญิงสาวที่สูงที่สุดแล้วนะครับสำหรับห้อง A ของเราอย่างโมโมนั่นเองนะครับสำหรับหญิงสาวไฮโซนะครับที่มีความสามารถอัตลักษณ์ที่โคตรจะเด่นเลยก็คือ เธอสามารถทำการสร้างนะครับโดยเธอสามารถใช้ไขมันในร่างกายเธอสร้างวัตถุอะไรก็ได้นะครับแต่เธอต้องมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้น และต้องเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างโมเลกุลชิ้นนั้นด้วยนะครับจึงสามารถสร้างได้โดยเธอนะครับก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตรมาต่อที่คนต่อไปอย่างโทโดโรกิโชโตะนะครับโดยเขาก็พกพาส่วนสูงมาที่ 176 เซนติเมตรโดยเขาเป็นลูกชายของเอนเดเวอร์นะครับห้อง 1A โดยเขามีอัตลักษณ์ก็คือครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับโดยเขาสามารถแยกส่วนได้ก็คือส่วนหนึ่งจะเป็นฝั่งของไฟอีกส่วนหนึ่งจะเป็นฝั่งของน้ำแข็งนะครับจึงสามารถใช้ทั้งไฟและน้ำแข็งได้นะครับในการต่อสู้ถือว่าขี้โกงเลยแหละสำหรับพลังของพี่แกเพราะว่ามันเก่งมากๆเลย มาต่อที่คนต่อไปสำหรับมนุษย์เทปของเราอย่างเซโรฮันตะนะครับโดยเขาก็พกพาส่วนสูงมาที่ 177 เซนติเมตรโดยเขานะครับมีอัตลักษณ์สามารถใช้เทปนะครับในการสร้างเทปออกมาเพื่อทำการโจมตีโดยเขาสามารถใช้ในการจับมัดหรือการใช้ห้อยโหนนะครับเทปหรือว่าใช้เทปในการพุ่งไปโจมตีก็ได้เรียกได้ว่าก็มีความหลากหลายทางด้านการต่อสู้เลยมาต่อที่คนต่อไปเลยสำหรับหัวหน้าห้องของเรานะครับอย่างอีดะเทนยะโดยเขาพกพาส่วนสูงมาที่ 179 เซนติเมตรโดยเขามีอัตลักษณ์ประจำตัวก็คืออัตลักษณ์ engine นะครับซึ่งทำให้เขามีท่อระบายความร้อนที่ขาจากความสามารถที่ทำให้เขาวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่งเขาเนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่มากๆเลยเนื่องจากว่าเขามีพี่ชายของเขานะครับเป็นไอดอลอยู่และต้องการสืบทอดนะครับเจตนารมณ์ของพี่ชายเขาในการเป็นฮีโร่นะครับสุดแข็งแกร่งเพื่อปกป้องประชาชนหรือผู้คนให้ได้และก็มาต่อที่คนต่อไปนะครับอย่างซาโต้นะครับโดยเขาพกพาส่วนสูงมาที่ 185 เซนติเมตรโดยอัตลักษณ์ของเขาก็คือเขาสามารถเปลี่ยนน้ำตาลนะครับเข้ามาเป็นพละกำลังของเขาก็คือเมื่อเขาเนี่ยเสพน้ำตาลไปเยอะๆแล้วพลังการโจมตีของเขานะครับแล้วก็คลังกายภาพของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามพลังงานที่เขาได้ไปแต่ว่าถ้าเขากินมากเกินไปนะครับจะทำให้เขาเวียนหัวขึ้นได้แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปอย่างโกดะโทจินะครับที่เขาสูง 186 เซนติเมตรโดยเขานะครับเป็นนักเรียนฮีโร่ที่มีขนาดตัวใหญ่ขี้อายพูดน้อยนะครับโดยเขามีอัตลักษณ์ก็คือสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆแต่ว่าเขานะครับได้เป็นคนที่กลัวแมลงที่สุดเลยแล้วก็มาที่คนสุดท้ายเลยนะครับโดยเขาผู้นี้นะครับก็สูงที่สุดในห้องแล้วนะครับอย่างโชจิเมโซนะครับโดยเขาเนี่ยก็พกพาส่วนสูงมาที่ 187 เซนติเมตรโดยอัตลักษณ์ของเขาก็คือสามารถสร้างอวัยวะจำลองได้เขาสามารถสร้างอวัยวะขึ้นมาเช่นหูปากตามือออกจากด้านหลังที่ผังผืดของเขานะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันจะทำให้เขามีการต่อสู้ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นส่วนสูงของนักเรียนห้อง A1 นะครับก็เรียกได้ว่านะครับบางคนก็สูงมากๆเลยบางคนก็ไม่ค่อยสูงนะครับแต่ตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับหรือว่าเปิดเผยเกี่ยวกับส่วนสูงในช่วงแรกๆนะครับในเรื่องของ My Hero Academia แน่นอนแหละครับว่านะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาก็ผ่านไปพวกพระเอกอาจจะสูงขึ้นแล้วก็ต้องรอแหละครับว่าเขาจะเปิดเผยว่าสูงเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องไปรอในตอนนั้นซึ่งแน่นอนเลยครับว่าปกติแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่สูงมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้สูงมากๆอย่างพระเอกนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะหากนับตามอายุของพวกเขาแล้วนะครับเขาก็อายุประมาณเด็กม.4 นั่นแหละครับส่วนสูงเท่านี้ก็ถือได้ว่าไม่น่าเกลียดอะไรมากมายขนาดนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ